สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปครับ นี่ก็ใกล้เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับในปี 2565 มีนาคมเมษาพฤษภาอากาศค่อนข้างที่จะร้อนก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝน ร้อนๆแบบนี้นะครับหลายคนก็คิดอยากจะเอารถไปแช่น้ำครับ นะหนึ่งในดินแดนที่รถ ชอบขับไปแช่น้ำกินลมชมวิวในน้ำก็คือหุบกระฮังนะครับหุบกระฮังอยู่ในพื้นที่ของ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็เรียกว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะ ถ้าอยากจะไปหุบกระฮังจากกรุงเทพนี้ไปเช้าเย็นกลับได้นะครับหรือว่าถ้ามาจากต่างจังหวัด ก็สามารถที่จะมาหลั่นล้าพักกินลมชมวิวที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก่อนที่จะเข้าป่าสู่หุบกระฮัง นะครับเดี๋ยวนี้จะไปหุบกระฮังง่ายครับท่านสามารถค้น GPS นะครับ ปลายทางให้เขียนเลยนะครับหุบกระฮังแคมป์ก่อนนะครับก็คือถึงหุบกระฮังแคมป์นี่ ขับตรงไปเรื่อยๆก็คือหุบกระฮังครับหุบกระฮังมีประมาณสัก20คลองได้ครับลักษณะคลองก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะ ขับรถลุยน้ำเข้าไป ลุยน้ำเข้าไปแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดในวันนี้นะครับเล่นกับน้ำต้องระวังนะครับแน่นอนครับทุกคนเวลามีโฟร์วิน นะครับสักคันหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายแดง หรือจะขับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะผ่านหลายด่านนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติของคนนะครับ บก.เองก็ผ่าน เส้นทางหลายๆด่านมาแล้วนะครับในชีวิตเส้นทางการผจญภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านโคลนนะครับด่านทรายด่านน้ำด่านปีนเขาด่านลงเขาเนี่ยครับทุกอย่างนะครับคนขับออฟโรด adventure ส่วนใหญ่ก็มีหัวใจผจญภัยกัน เกือบทั้งนั้นนะครับไม่งั้นก็ไม่อยากจะมาซื้อรถพวกนี้ใช้งาน คราวนี้เราต้องมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการเล่นกับน้ำสักนิดหนึ่งนะครับการเล่นกับน้ำที่หุบกระฮังนะครับ ก็ต้องระวังก็หลายๆที่ครับก็ต้องระวังนะครับพื้นฐานในการขับรถลุยน้ำนะครับหุบกระฮังนี้นะครับถ้าพูดกันตรงๆนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ก็จมรถไปพอสมควรนะครับรถจมน้ำไปพอสมควรแต่ว่ามีทั้งคนที่โพสต์และคนที่ไม่โพสต์นะครับคนที่โพสต์โลกโซเชียลก็ถือเป็นวิทยาทานกันไม่ใช่เอามาเยาะเย้ยนะครับก็ถือเป็นวิทยาทานในการเตือนเหมือนกับคนที่ขับแล้วรถคว่ำรถพลิก นะครับมีภาพทางโซเชียลนะครับ ออกมาบ้างแต่จริงๆแล้วนะครับรถคว่ำรถพลิกนะครับ รถตกดอยตกเหวมีเยอะ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่โพสต์กันนะฮะไม่โพสต์กันนะ เราท่านๆส่วนใหญ่จะโพสต์เมื่อถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่โพสต์ความลำบากนะครับระหว่างทางนะครับถ้าโอ้โหระหว่างทางถึงขั้นต้องวินด้วยนี่ไม่ค่อยอยากจะโชว์เท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหให้หน่อมแนมเว้ยเฮ้ยยังต้องวินนะครับเทคไม่ขึ้นนะครับจึงต้องชักวินขึ้นมานะครับ พอไปถึงปลายทางแล้วนะครับปาดเหงื่อกินข้าวเรียบร้อยเหงื่อแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ที่แหกๆมานะครับ10 กว่าเนินแบบเลือดตกยางออกมาเนี่ยนะครับไม่บอกนะครับมาบอกตอนว่าถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ คราวนี้เข้าเรื่องนะครับมาพูดถึงในเรื่องของการเล่นกับน้ำต้องระวังอะไรบ้างแน่นอนครับ ต้องระวังเรื่องรถจมน้ำก่อนนะครับเข้ากับน้ำนี้คุณจะต้องเดินตามลายตามร่องก่อนนะครับถ้าท่านมีผู้นำทริปนะครับท่านก็ต้องขับรถตามผู้นำทริปอย่างเดียวนะครับอย่าได้แตกซ้ายอย่าได้แตกขวาเพราะว่าอะไรครับน้ำเนี่ยโดยเฉพาะน้ำในหุบกระฮังเนี่ยนะครับมันมีแอ่งต่างๆนะครับถ้าเป็นน้ำสีเข้มๆเนี่ยแสดงว่าแล้วตรงนั้นเนี่ยทำไมเขาไม่ไปกันนะที่ก็ว่างทำไมไม่ไปกันนะครับตรงนั้นอาจจะเป็นน้ำลึกก็ได้ นะครับน้ำลึกต่อให้ท่านมี diff lock หน้า diff lock หลังนะครับจะกี่แรงม้ากี่ร้อยแรงม้าพันแรงม้านะครับเมื่อมันปั่นอยู่บนทรายร่วนๆหรือโคลนนิ่มๆนะครับ ไม่รอดนะครับพอน้ำมันเข้าเครื่องเสร็จจบเลยแล้วรถยนต์เราท่านๆเนี่ยนะครับต่อให้ติด snorkel มาก็จริงนะครับ snorkel ท่านไปดูเลยครับเขาก็ไม่ได้ลงกาวนะครับเขาก็ไม่ได้ลงซิลิโคนดำเขาก็แค่แปะเข้าไปนะครับแล้วมีฉนวนบางๆโฟมนะใส่อยู่เพราะฉะนั้น snorkel นะครับถ้าคนที่เขาเล่นออฟโรดจริงๆจังๆนะครับแบบบุกหนักๆเขาจะต้อง seal พวกนี้ให้ดีที่สุดนะครับต้องผนึกไว้เลยนะครับห้ามมันจะมีรูระบายน้ำคัดน้ำทิ้งใต้กรองอีกนะครับตรงนั้นน้ำก็เข้าได้ นะครับมีปากเป็ดดูดนะครับ เพื่อระบายน้ำออกนะครับปากเป็ดตรงนั้นนะครับถ้าทรายเข้าไปนี่ก็จบเหมือนกันนะครับปากเป็ดก็จะกลายเป็นดูดน้ำเข้าไปนะใต้กรองทุกคนนะครับก็จะมีรูระบายน้ำกันในรถรุ่นใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับคือจุดที่น้ำเข้าได้บางคนแบบเอ๊ะน้ำทำไม มัน เข้าได้ทั้งที่มี snorkel แล้วนะครับก็ต้องไปดูกันตรงนั้น นะ เรื่องน้ำเนี่ยนะครับจริงๆน้ำถึงขั้นเข้า snorkel แล้วตรงนี้นะครับก็ไม่น่าไปแล้วนะครับรถยนต์เรานะครับพูดตรงๆไม่ได้สร้างมานะครับยิ่งรถใหม่ๆนะครับรูปทรงใหม่ๆเนี่ยนะครับไม่ได้สร้างมาเพื่อจะสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดนั้นนะครับแค่ท่วมเข้าชายนะครับขอบไอ้ตรงประตูข้างล่างนะครับน้ำก็ซึมเข้าพรมแล้วน้ำใสๆซึมเข้าพรมไม่เท่าไหร่เจอน้ำโคลนเข้าไปนะครับอย่างเขากระโจมอย่างเงี้ยนะพวกบ่อวัดใจบ่ออะไรต่างๆเนี่ยบ่อรักเพื่อนเนี่ยถ้าน้ำโคลนเข้าไปแล้วนะถ่ายคลิปก็เหมือนสนุกสนานเฮฮานะครับแต่ตอนซักพรมนี่หลายพันนะครับนะหลายพันมันจะเละเทะไปหมดเลยนะครับ ตรงนั้นแหละครับนะต้องระมัดระวังนะ น้ำไอ้ตรงนั้นเรื่องซักพรมก็ว่ากันไปนะครับถ้าเครื่องไม่น็อกนะครับแต่หุบกระฮังนี้น้ำเครื่องถ้าน้ำมันสูงขึ้นมานะครับสามารถที่จะน็อกได้นะครับ จมน้ำดับได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะมันจะเข้าเดี๋ยวนี้มีอิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างเยอะแยะตั้งแต่กล่อง คันเร่งไฟฟ้าที่อยู่ตรงใต้นะครับเบาะใต้เบาะก็จะมีตัวควบคุมเบาะไฟฟ้านะครับรถยนต์เราท่านต้องยอมรับนะครับไม่ได้สร้างมาเพื่อเป็นออฟโรดที่จะเล่นหนักได้ขนาดนั้นนะครับเราต้องไปพอประมาณนะยิ่งคลองยาวๆแบบนี้นะครับต้องมีการเช็คน้ำทุกครั้งนะครับน้ำไม่มีคำว่าฝีมือนะครับไม่มีคำว่าวัดดวงนะครับต้องเดินเข้าไปลุยนะครับมันจะมีหินก้อนหนึ่งด้านซ้ายเห็นไหมครับนะหินก้อนนั้นนะครับเนี่ยถ้ามันท่วมขึ้นมานะครับก็ไม่ควรไปแล้วนะครับหินก้อนนี้จะเป็นตัวเช็คระดับน้ำของคลองประมาณคลองเนี้ยผมก็จำไม่ได้คลองอะไรนะครับแล้วก็ต้องวิ่งตามผู้นำนะผู้นำหมายความว่าไงผู้ที่เขาอาจจะไปบ่อยชำนาญเส้นทางนะครับนะอันนั้นคืออย่าวิ่งนะฮะอย่าวิ่งลายซ้ายลายขวาเลยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น การขับในน้ำ ต้องระมัดระวังตรงนี้อย่าเปิดลายใหม่นะครับลอกลายข้างหน้าข้างใต้ก็จะเป็นหินนะครับคราวนี้ถ้าเกิดติดขึ้นมาแล้วครับไอ้ช่วงแหวกน้ำนี่ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าแหวกน้ำนะครับน้ำก็จะดันนะครับจากสูงนะครับไปต่ำยังไม่เข้าขอบประตูแต่ถ้ามีการหยุดเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เช่นเราติดลมอยู่ใต้น้ำนะครับต้องดิ้นเข้าเกียร์ถอยเอาแล้วคราวนี้นะครับความบรรลัยเริ่มจะมาแล้วนะครับเมื่อเราเริ่มถอยจำไว้นะครับน้ำที่มันขึ้นจากสูงไปต่ำอะไรไหมครับเกียร์ครับรูหายใจเกียร์นะครับรูหายใจเกียร์เนี่ยมันจะอยู่ใต้นะครับพูดง่ายใต้คันเกียร์ของเราเนี่ยประมาณนั้นนะครับมันแหงนรออยู่นะครับ ถ้ารถใหม่ๆก็ยังพอลุ้นยังฟิตอยู่นะครับถ้ารถเก่าๆพลาสติกมันเริ่มหลวมขึ้นมานะครับรถหลายยี่ห้อไม่ได้ต่อมาให้นะครับถ้าเป็น Ford นี่ตระกูล Ford นี่ต่อมาให้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต่อมาให้หมดเลยนะครับ ถ้าตระกูลรีโวนี่ไม่ได้ต่อมาให้นะครับมันก็จะแหงนอยู่ บนเกียร์นะครับประมาณนั้นถ้าน้ำเข้าตรงนั้นแหละครับโอ้ความบำไรเงินแสนรอไว้เลยนะครับค่าซ่อมเกียร์รีโวนี่ก็อัตโนมัตินะ ก็ตกประมาณ 85,000 นะครับ อันนี้ราคาอ้างอิงจาก อาจารย์นิคมราชพฤกษ์ออโต้นะครับ ที่จังหวัดนนทบุรี อันนั้นคือเกียร์ถ้าเกียร์ธรรมดาก็โอเคโชคดีหน่อยนะครับก็ซ่อมแถวๆจังหวัดของท่านก็ยังได้แต่เกียร์ออโต้นี้นะครับหาที่ซ่อมได้ในประเทศไทยนี้ได้ไม่กี่ที่นะครับ อย่างของอาจารย์นิคมที่ราชพฤกษ์นี่ก็โอเคมีอารมณ์อะไรนะครับครบ นะครับบก.ก็เคยไปซ่อมมาเรียบร้อยพูดง่ายๆเคยเดี้ยงมาแล้วไม่ใช่คันนี้นะครับเป็นสปอร์ตไรเดอร์นะครับ นอกจากน้ำท่วมเกียร์นะครับสิ่งที่ต้องระวังคือนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับก็คือเวลามันเข้าไปเนี่ยนะครับในพวกเฟืองท้ายนะครับน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยนะครับถ้ามันไปกวนน้ำมันซึมเข้าไปแล้วนะครับ รถใหม่ๆมันก็โอเคนะครับถ้ารถเริ่มที่มันซีลพวกต่างๆมันเริ่มหลวมเริ่มอะไรต่างๆมันก็จะแทรกซึมเข้าไปที่เฟืองท้ายแน่นอนแล้วครับเฟืองท้ายบรรลัยครับ น้ำมันนะครับก็จะเป็นสีโอนตินสีโคลนเลยน้ำมันเฟืองท้ายที่ ใช้งานอยู่ใสๆปกตินะครับก็กลายเป็นสีโคลนแล้วคราวนี้มันก็จะไปทำลายพวกอุปกรณ์เหล็กทั้งหลายนะครับ ที่จะลดการลดความร้อนของเฟืองท้ายนะครับพูดง่ายเฟืองท้ายก็เตรียมบรรลัย นะครับต่อมานะครับนอกจากเฟืองท้ายเฟืองท้ายนี่มีทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับนะฮะที่ล้อคู่หลังและล้อคู่หน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเฟืองท้ายนี่หมายถึงว่ารถโฟร์วินนี่คือทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ต่อมานะครับพวกลูกหมากครับนะลูกหมากทั้งหลายนะครับลูกหมากปีกนกบนปีกนกล่างนะครับ ยางหุ้มนะครับแหลกพวงมาลัยยางหุ้มเพลาโอ้โหพวกนี้ครับถ้าน้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราไม่รู้แล้วเราจะรู้ได้ไงตอบไม่ได้เลยครับแทบจะไม่รู้เลยนะครับมันจะเข้าไปตามรูหายใจนะครับพอมันเข้าไปรูหายใจน้ำก็จะไปทำลายพวกจาระบีที่ไปเคลือบอยู่นะครับจาระบีพวกนั้นก็จะพังเสื่อมสลายกลายเป็นเหลือลูกหมากเพียวๆเหล็กกับเหล็กเจอกันนะครับเหล็กกับเหล็กเจอกันคราวนี้ความบรรลัยก็มาครับเสียเงินอีกแล้วนะครับแหลกพวงมาลัยนี่ราคานะครับ 20,000 กว่าบาทนะครับ 20,000 กว่าบาทนะบางคนก็บอกมีปัญหานะครับของเทียบมีในท้องตลาดก็จริงอยู่ครับนะฮะของเทียบร้านซ่อมก็มีอยู่แต่พวกนี้จะสู้ของแท้มันก็ลำบากอยู่เนาะ นะครับอย่างของผมนี่ก็พังบรรลัยไปเรียบร้อยแล้วนะครับดีว่าโตโยต้า ขายเป็นข้างนะก็หมดไปรู้สึกจะ 2,000 หรือ 3,000 เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับก็ทำลูกหมากปลายแหลกนะครับซ่อมไปเรียบร้อยแล้วสำหรับรีโว นะครับเพราะบอกตรงน้ำไม่รู้มันเข้าไปเมื่อไหร่นะฮะไปลุยทั้งเขากระโจมก็ต้องผ่านน้ำเมืองคองก็ต้องผ่านน้ำนะครับเอารถไปแช่น้ำเนี่ยหุบกระฮังเนี่ยรถไปแช่น้ำบอกตรงนะครับ น้ำนี่อันตรายนะแต่หลายคนก็ต้องคันอยู่แล้วนะครับ นะคันนะคันจนกว่าจะหายเกาก็แต่เมื่อนะเงินมันร่วงออกจากกระเป๋านะครับนะมีเงินไม่มีปัญหานะผมพูดเสมอคำนี้มีเงินไม่มีปัญหาจัดเลยนะอยากทำอะไรทำเลย <coughs> นะครับแต่ยามที่เงินหมดนะครับสะดุดนะครับดึงขนจมูกยังเจ็บเลยนะครับไม่ต้องถึงขนหน้าแข้งนะขนหน้าแข้งก็ร่วงได้นะ รถจมน้ำถึงเวลาปุ๊บนะฮะหรือว่าพวกอุปกรณ์เข้าเนี่ยเงินทั้งนั้นนะครับลูกหมากแหลกพวงมาลัยนะครับบางทีถ้าไปศูนย์เขาให้เปลี่ยนทั้งแหลกเลยนะครับเขาไม่มาซ่อมซ้ายขวานะครับอะไรอีกเพลาครับนะเพลาขับจระบีเข้าไปนี่กะโหลกกะเลิกนะครับเข้าไปหมดนะเข้าไปตามซีนยางอะไรต่างๆนะครับจะรู้ตัวอีกทีนู่นนะครับอีก6เดือนอีก3เดือนนะครับกว่าจะได้รู้นะฮะ เพราะฉะนั้นเล่นกับน้ำนะครับก็ต้องระมัดระวังนะอันนั้นก็คือในเรื่องของการเข้าเรื่องล้อมงล้อแม็กไม่ต้องพูดถึงนะครับบรรลัยแน่นอนนะเพราะว่าบางทีหินใต้น้ำเราไม่รู้หรอกลูกเท่าไหร่เพราะน้ำมันบังหินไว้นะครับบางทีแม็กดีๆนี่ขับเข้าไปนี่เป็นรอยออกมาหมดเลยนะครับเพราะว่าเราวิ่งเข้าไปนี่เราอาจจะไป เข้าเหลี่ยมหินเข้าเหลี่ยมอะไรขูดแม็กนะครับก็เป็นเรื่องปกติ นะครับอันนั้นเป็นภายนอกนะครับไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่กับ พวกลูกหมากพังนะครับที่มันเข้าพวกยางต่างๆนะ เหนืออื่นใดก็คือเครื่องน็อกเลยนะรถเดี๋ยวนี้นะครับมีระบบไฟฟ้าเพียบนะครับ ขับออกมาบางทีเนี่ยผมพูดตรงๆไม่ขอระบุยี่ห้อนะเห็นมาเยอะแล้วนะครับพอขับขึ้นมาปุ๊บโอ้โหไฟเตือนนู่นเตือนนี่โชว์เพียบ traction control โชว์ไฟอันนี้โชว์ไฟ ระบบนั้นโชว์เรียกว่าเรียงที่หน้าปัดนี่ตามดวงเลยนะครับเพียบเลยนะครับแล้วสตาร์ทใหม่ปิดเครื่องสตาร์ทใหม่นี่ก็ยังไม่ดับอีกนะครับบางคนบอก5นาทีสินะครับนะบางทีเราก็ไม่ต้องการสตาร์ทออกในป่านะครับออกมาหน้างานก่อนนะครับก็ต้องวิ่งแบบขืนๆมาบางทีพวงมาลัย power ไม่ทำงานระบบรวนไปหมดนะครับระบบตัดกำลังระบบโอ้ยเพี้ยนไปหมดเลยนะครับนู่นนะครับกว่าจะดับเครื่องแล้วก็มาดูอีกทีนึงก็ควรจะอยู่บนถนนทางลาดยางทางหลักๆแล้วนะครับไม่ใช่มาดับเครื่องสตาร์ทในป่าเดี๋ยวเกิดงานก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่ติดในยุ่งนะครับรถรุ่นใหม่ๆนี้นะครับควบคุมด้วยสมองกล นะ รถรุ่นเดิมๆลุยน้ำเนี่ยผมเมื่อก่อนผมก็เคยเอาคาริเบียนลุยน้ำโอ้เชื่อไหมครับโอ้โหลุยจะเหลือ3สูบมันก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับทุกวันนี้ก็ยังอยู่เลยนะ มันไม่ซับซ้อนอะไรนะครับมันไม่ซับซ้อนอะไร นะครับ เพราะฉะนั้น หมายถึงระบบมันไม่ซับซ้อนอะไรแต่รถรุ่นใหม่ๆนี้ระบบมันซับซ้อนเยอะนะครับก็ นำคลิปมาเล่าสู่กันฟังนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะครับยังไงผมเชื่อว่าท่านก็ต้องลุยลุยถามว่าแค่ไหนดีนะครับก็อย่าให้มันเกินนะครับครึ่งล้อดีที่สุดนะประมาณนั้นนะแค่ครึ่งล้อก็เข้าแล้วนะครับเข้าเฟืองท้ายแล้วนะครับเข้าที่ล้อคู่หน้าแล้วนะฮะจระบีทั้งหลายนะครับแน่นอนครับบรรลัยหมดนะถ้ามันซีลยางมันเสื่อมแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ไงซีลยางมันเสื่อม ก็จะรู้ก็ต่อเมื่อคุณต้องเปิดเข้าไปดู นะครับต้องถอดล้อครับนะต้องถอดล้อนะครับแล้วน้ำมันเฟืองท้ายก็ต้อง เอาน็อตดูสูบมาดูว่าน้ำมันสีมันยังเป็นยังไงเฟืองหน้าก็เหมือนกันก็ต้องสูบมาดูนะครับคิดดูนะครับเฟืองหน้าน้ำมันกี่ลิตรเฟืองท้ายน้ำมันกี่ลิตรกี่บาทแล้วนะครับสองอย่างนี้ก็มี 3-4 พันแล้วนะครับไหนจะ ลูกมงลูกหมากอีกนะครับที่มีอยู่ นะก็ มาทำคลิปให้นะครับลุยได้ครับลุยได้แต่เอาพอเหมาะเนาะถ้าน้ำสูงเกินไปผมว่ามันก็ ไม่น่าเสี่ยงแล้วนะครับถ้าเสี่ยงไปพูดง่ายๆตอนนี้เข้าไปนี่ก็ต้องผ่านแดนขัดสีข้างก่อนละนะครับขัดสีข้างนี่ก็คือสีข้างคุณก็ต้องเคลือบมาเยอะๆหน่อยนะครับอย่างริ้วรอยตรงนี้นะครับมันก็ต้องมีรอยใบไม้ข่วนบ้างครั้นจะไปตัดจะไปลิดใบไม้ทุกตลอดเส้นทางก็โอ้โหพอดีไม่ต้องเข้าไปพอดีนะครับแต่หุบกระฮังเดี๋ยวนี้พูดตรงๆนะครับก็มีทั้งหมด20คลองนะครับไปตอนนี้ก็มันขึ้นอยู่กับหน้างานอีกนะครับว่าหน้างานวันนี้นะครับหลุมมันลึกขนาดไหนในอดีตเราอาจจะไปได้วันนี้ตัวเราเองนะครับรถคันเดิมนั่นแหละยางตัวเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมอาจจะไปไม่ได้มันขึ้นอยู่กับหน้างานว่า นะครับหลุมร่องนะมันลึกกันขนาดไหนอย่างบางคลองเนี่ยช่วงขึ้นจากคลองปุ๊บเทคขึ้นเลยนะครับโอ้ตอนนั้นขึ้นได้เราลองไปอยู่คันที่10ดูสิครับคันที่1มันก็พอขึ้นได้ครับพอคันที่2คันที่3เริ่มแย่ขึ้นแย่ขึ้นเพราะอะไรครับ รถทุกคันเริ่มวักน้ำนะครับเอาน้ำติดล้อขึ้นไปก็เกิดความลื่นขึ้นมานะครับท้ายสุดก็ต้องวินนะรถไม่มีวินนี่ก็ลำบากนะครับเพราะว่าเพื่อนสมาชิกก็ต้องหันหัวมานะครับช่วยมันเข้าหุบกระหังก็ต้องระมัดระวังด้วย นะครับถ้ายังไงจะเข้านะครับก็ลองประเมินดูนะครับเข้าเช้าๆหน่อยนะครับเผื่อมี เหตุกึกกักกึกกักอะไรขึ้นมานะครับลองค้นคลิปเก่าๆนะครับที่เขา ไปจมน้ำที่หุบกระหังอะไรกันดูด้วยนะครับประกอบการตัดสินใจนะฮะบุกเดี่ยวผมไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับ ขนาดผมมีประสบการณ์บุกเดี่ยวนี่ ดูท่าทีไม่ดีเนี่ยลมกระชากแรงๆมานะครับอีกาบินผ่านผมยังถอยเลยนะฮะเพราะอะไรครับบุกเดี่ยวมันเหนียวนะเยี่ยวมันเหนียวเลยนะครับผมถ้าพลาดนี้ลูกเมียนั่งหน้าสลอนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับยิ่งถ้าไปบุกเดี่ยวตอนประมาณพวก4 โมงเย็น5 โมงเย็นนะครับแหมหวังจะทำคลิปนะครับเดี๋ยวมันเดี้ยงเดี้ยงจริงๆเลยยุ่งเลยนะครับแล้วในป่าเวลามืดๆไม่รู้จะกลัวอะไรก่อนนะครับจะกลัวผีจะกลัวคนจะกลัวสัตว์ร้ายๆนะครับโอ้ไม่ตอบไม่ได้นะครับยิ่งเพชรบุรีไปทางประจวบ นะฮะผมไม่รู้นะเมื่อก่อนผมก็เคยเจอเสือดำอยู่นะฮะ แถวแถวแก่งกระจานนู่นโอเคนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยบ้านโชคดีปายรีสอร์ทที่พักแสนอบอุ่นแห่งเมืองปายอยู่ไม่ไกลจากแยกปายหนาวเที่ยวเมืองปายคิดถึงบ้านโชคดีปายรีสอร์ท 0852198988